ครับชาวบ้านในพื้นที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับได้ให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่ารู้สึกกังวลใจและสับสนในข่าวสารในเรื่องของการปรับกำลังพลและขนย้ายอาวุธในค่ำคืนนี้ครับชาวบ้านต้องการความชัดเจนและทราบกำหนดการเพื่อจะได้ให้ความร่วมมือกับทางราชการครับ และจุดที่ผมยืนรายงานอยู่ณขณะนี้อยู่บริเวณใกล้ด่านถาวรช่องจอมโอเสม็ดนะครับซึ่งจะใช้เป็นที่ประชุมในเวลา 14 นาฬิการะหว่างแม่ทัพภาคที่ 2 ของไทยกับผู้บัญชาการทหารภูมิภาคที่ 4 ของกัมพูชาครับบรรยากาศโดยรอบณขณะนี้มีเจ้าหน้าที่ตรึงกำลังและไม่ให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้ามาในบริเวณหวงห้ามโดยเด็ดขาดครับ ทีมข่าวสำนักข่าวไทยลงพื้นที่พูดคุยกับชาวบ้านในตลาดช่องจอมที่กำลังขายของต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเพิ่งได้รับทราบข้อมูลในช่วงเช้าว่าจะมีการประชุมลงนามปรับกำลังและถอนอาวุธของทหารซึ่งทราบคร่าวๆว่าในเวลา 14 นาฬิกาจะมีการ ลงนามและเริ่มถอนกำลังในคืนนี้โดยแม่ค้าในตลาดช่องจอมได้ให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่ารู้สึกกังวลใจเนื่องจากไม่ทราบข้อมูลมาก่อนคนในพื้นที่เองไม่ทราบแม้กระทั่งผู้นำชุมชนก็ไม่ได้มาแจ้งข่าวและอยากทราบกำหนดการจริงๆโดยกำหนดการคร่าวๆเบื้องต้นรู้จักจากผู้สื่อข่าวที่เดินทางมาถามอีกทั้งเห็นตามโซเชียลมีเดียจึงไม่แน่ใจว่าเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอมกันแน่อยากฝากผู้ที่เกี่ยวข้องให้ข้อมูลกับชาวบ้านเพื่อจะได้ทราบกำหนดการและวางแผนในการรับมือและยอมรับตรงๆว่าขณะนี้กังวลใจเป็นอย่างมากหากรู้ข้อมูลพร้อมให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่
เห็นว่าทหารเห็นว่าวันนี้นะจะบ่ายๆว่างั้น เขาบอกรู้จากไหนก็บอกรู้จากที่ดูโทรศัพท์ ไม่มีใครแจ้งอะไรเลยจ้ะ ค่ะ แค่นั้นเลยจ้ะ ก็ไม่สบายใจมากๆ
ในขณะเดียวกันข้อตกลงระหว่างไทยและกัมพูชาในการลดความขัดแย้งในเรื่องความร่วมมือการปราบอาชญากรข้ามชาติโดยเฉพาะแก๊งสแกมเมอร์ซึ่งในพื้นที่อำเภอกาบเชิงยังเป็นพื้นที่ติดกับเมืองโอเสม็ดจังหวัดอุดรมีชัยซึ่งการข่าวระบุว่าเป็นฐานที่ตั้งใหม่ของแก๊งสแกมเมอร์ที่ย้ายถิ่นฐานเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่โดยเฉพาะสภ.กาบเชิงได้ทำตามนโยบายการปราบปรามเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติ โดยผู้กำกับสภ.กาบเชิงได้ให้ข้อมูลว่าเจ้าหน้าที่ได้ทำตามนโยบายผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติโดยเน้นย้ำ5มาตรการปฏิบัติซึ่งใช้ป้องกันสกัดกั้นผู้ลักลอบหลบหนีเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายได้แก่มาตรการเฝ้าระวังช่องทางหลบหนีเข้าเมืองพื้นที่เสี่ยงมาตรการตั้งจุดตรวจจุดสกัดมาตรการสืบสวนปราบปรามจับกุมการสอบสวนขยายผลมาตรการประชาสัมพันธ์ความร่วมมือกับประชาชนและมาตรการร่วมมือกับภาคีเครือข่าย
โดยเฉพาะพื้นที่ของกาบเชิงนะครับชลบอพปลหมู่บ้านของฝ่ายปกครองตอนนี้เข้มครับกลางคืนนี้มีการตรวจทั้งเดินเท้าทั้งรถจักรยานยนต์ ซึ่งในส่วนของเราก็มีรถสายตรวจจักรยานยนต์20ไปร่วมตรวจอยู่แล้ว ในส่วนนี้เองเราเชื่อว่ามาตรการที่ท่านผู้บังคับบัญชาสั่งการมาเนี่ยเรานำมาใช้อย่างเข้มข้นเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเอาอยู่
ครับทีมข่าวสำนักข่าวไทยยังคงเกาะติดการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคที่จะเริ่มขึ้นในช่วงบ่ายครับและติดตามการถอนกำลังดีเดย์ในค่ำคืนนี้ครับและนี่เป็นบรรยากาศล่าสุดจากอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับ